ปฏิบัติการที่ 4 แรงตึงผิว หรือ Surface Tension ผู้ทำปฏิบัติการ นางสาวณัฐพร เขตคำ และนางสาว Daorueang Tongoen วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาว่าอุณหภูมิมีผลต่อแรงตึงผิวอย่างไร เมื่อใช้น้ำที่อุณหภูมิแตกต่างกัน และที่ N-บิวทานอลความเข้มข้นต่างกัน 2. สามารถคำนวณค่าแรงตึงผิวได้ 3. เพื่อศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อแรงตึงผิวจากปรากฏการณ์แคปิลลารีไรส์ บทนำ แรงตึงผิว คือแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลที่อยู่บริเวณผิวหน้า แรงตึงผิวของของเหลว คือ แรงที่เกิดขึ้นที่ผิวของของเหลวสัมผัสกับของเหลวอื่น โดยมีพลังงานเพียงพอต่อการยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล ในการสร้างพื้นที่ผิวจะอาศัยการเปลี่ยนแปลงพลังงานอิสระกิบส์ของระบบทางเทอร์โมไดนามิกดังสมการ โดยที่ Surface Tension คือแรงตึงผิวพลังงานต่อหน่วยพื้นที่ เนื่องจากพื้นที่ประกอบด้วยสองเฟสเสมอ แรงตึงผิวจึงขึ้นอยู่กับธรรมชาติของสารทั้งสองชนิด ระหว่างที่พื้นผิวถูกสร้างขึ้น หากแยกวัตถุออกจากพื้นผิวเกิดขึ้นในสารละลาย แรงตึงผิวของสารละลายอาจขึ้นอยู่กับความเข้มข้นในรูปแบบที่ซับซ้อน ผลของแรงตึงผิวที่มักจะเกิดขึ้นในระหว่างสองเฟส คืออากาศหรือไอวัตถุ อุปกรณ์และสารเคมี อุปกรณ์ Capillary Tube Stopper Suction Cylinder ขวดรูปชมพู่ Dropper สารเคมี ไนตริกแอซิด เอ็นบิวทานอล การคำนวณ เตรียม 0.8 โมลาร์ เอ็นบิวทานอล ปริมาตร 250 มิลลิลิตร จาก 99.5% เอ็นบิวทานอล จากสูตร C เท่ากับ 10% D หารด้วยมวลโมเลกุล จะเท่ากับ 10 คูณด้วย 99.5% คูณด้วย 0.81 กรัมต่อมิลลิลิตร หารด้วย 74.121 กรัมต่อโมล จะได้ความเข้มข้นเท่ากับ 10.87 โมล จากนั้นนำไปหาปริมาตรจากสูตร C1 V1 เท่ากับ C2 V2 จะหาปริมาตร V1 ได้เท่ากับ 0.80 โมล คูณ 250 มิลลิลิตร หารด้วย 10.87 โมล จะได้ปริมาตร 18.39 มิลลิลิตร ดังนั้นเราจะต้องปิเปต 99.5% เอ็นบิวทานอลมา 18.39 มิลลิลิตร จากนั้นปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นให้ได้ 250 มิลลิลิตร จะได้สารละลายเอ็นบิวทานอลที่มีความเข้มข้นเท่ากับ 0.80 โมลาร์ เตรียม 0.60 โมลเอ็นบิวทานอล ปริมาตร 25 มิลลิลิตร จาก 0.8 โมลเอ็นบิวทานอล จากสูตร C1V1 เท่ากับ C2V2 หาปริมาตร V1 ได้ 0.60 โมล คูณ 25 มิลลิลิตร หารด้วย 0.80 โมล จะได้ปริมาตร V1 เท่ากับ 18.75 มิลลิลิตร ดังนั้นต้องปิเปตสารละลาย 0.80 โมลเอ็นบิวทานอลมา 18.75 มิลลิลิตร จากนั้นปรับปริมาตรให้ครบ 25 มิลลิลิตร จะได้สารละลาย 0.60 โมลเอ็นบิวทานอล เตรียม 0.45 โมลเอ็นบิวทานอล ปริมาตร 25 มิลลิลิตร จาก 0.8 โมลเอ็นบิวทานอล จากสูตร C1V1 เท่ากับ C2V2 หาปริมาตร V1 ได้ 0.45 โมล คูณ 25 มิลลิลิตร หารด้วย 0.80 โมล จะได้ปริมาตร V1 เท่ากับ 14.06 มิลลิลิตร ดังนั้นปิเปตสารละลาย 0.80 โมลเอ็นบิวทานอลมา 14.06 มิลลิลิตร จากนั้นปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นให้ได้ 25 มิลลิลิตร จะได้สารละลาย 0.45 โมลเอ็นบิวทานอล เตรียม 0.34 โมลเอ็นบิวทานอล ปริมาตร 25 มิลลิลิตร จาก 0.80 โมลเอ็นบิวทานอล จากสูตร C1V1 เท่ากับ C2V2 หาปริมาตรของ V1 ได้ 0.34 โมล คูณด้วย 25 มิลลิลิตร หารด้วย 0.80 โมล จะได้ปริมาตรเท่ากับ 10.62 มิลลิลิตร ดังนั้นปิเปตสารละลาย 0.80 โมลเอ็นบิวทานอลมา 10.62 มิลลิลิตร จากนั้นปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นให้ครบ 25 มิลลิลิตร จะได้สารละลาย 0.34 โมลเอ็นบิวทานอล เตรียม 0.25 โมลเอ็นบิวทานอล ปริมาตร 25 มิลลิลิตร จาก 0.80 โมลเอ็นบิวทานอล จากสูตร C1V1 เท่ากับ C2V2 หาปริมาตร V1 จะได้ 0.25 โมลคูณ 25 มิลลิลิตร หารด้วย 0.80 โมล จะได้ปริมาตรเท่ากับ 7.81 มิลลิลิตร ดังนั้น ปิเปตสารละลาย 0.80 โมลเอ็นบิวทานอลมา 7.81 มิลลิลิตร จากนั้นปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นให้ครบ 25 มิลลิลิตร จะได้สารละลาย 0.25 โมลเอ็นบิวทานอล เตรียม 0.19 โมลเอ็นบิวทานอล ปริมาตร 25 มิลลิลิตร จาก 0.80 เอ็นบิวทานอล จากสูตร C1V1 เท่ากับ C2V2 หาปริมาตร V1 จะได้ 0.19 โมลคูณ 25 มิลลิลิตร หารด้วย 0.80 โมล จะได้ปริมาตรเท่ากับ 5.94 มิลลิลิตร ดังนั้น ปิเปตสารละลาย 0.80 โมลเอ็นบิวทานอลมา 5.94 มิลลิลิตร จากนั้นปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นให้ครบ 25.00 มิลลิลิตร จะได้สารละลาย 0.19 โมลเอ็นบิวทานอล เตรียม 0.14 โมลเอ็นบิวทานอล ปริมาตร 25 มิลลิลิตร จาก 0.8 โมลเอ็นบิวทานอล จาก C1V1 เท่ากับ C2V2 หาปริมาตร V1 ได้ 0.14 โมลคูณ 24 มิลลิลิตร หารด้วย 0.80 โมล จะได้ปริมาตรเท่ากับ 4.37 มิลลิลิตร ดังนั้น ปิเปตสารละลาย 0.80 โมลเอ็นบิวทานอลมา 4.37 มิลลิลิตร จากนั้นปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นให้ครบ 25 มิลลิลิตร จะได้สารละลาย 0.14 โมลเอ็นบิวทานอล เตรียม 0.11 โมลเอ็นบิวทานอล ปริมาตร 25 มิลลิลิตร จาก 0.8 โมลเอ็นบิวทานอล จากสูตร C1V1 เท่ากับ C2V2 หาปริมาตร V1 จะได้ 0.11 โมลคูณ 25 มิลลิลิตร หารด้วย 0.80 โมล จะได้ปริมาตรเท่ากับ 3.44 มิลลิลิตร ดังนั้น ปิเปตสารละลาย 0.80 โมลเอ็นบิวทานอลมา 3.44 มิลลิลิตร จากนั้นปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นให้ครบ 25 มิลลิลิตร จะได้สารละลาย 0.11 โมลเอ็นบิวทานอล
วิธีการทดลอง 1. เตรียมหลอด capillary tube ที่สะอาด หากสกปรกให้แช่กรดไนตริกร้อนเป็นเวลาหลายนาที แล้วล้างด้วยน้ำกลั่น เก็บหลอดแคปิลลารีในขวดพอลิเอทิลีนที่มีน้ำกลั่นเมื่อไม่ใช้งาน ตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดจะถูกแช่ในอ่างน้ำ เพื่อให้ควบคุมอุณหภูมิได้ ควรตั้งอุณหภูมิในอ่างน้ำที่ 25 บวกลบ 1 องศา บันทึกความสูงของของเหลวในหลอดทดลอง และวัดความสูงในหลอดแคปิลลารี โดยทำการวัดอย่างน้อย 4 ครั้ง ในแต่ละตัวอย่าง การวัดแต่ละครั้งควรทำหลังจากที่ระบบถูกรบกวน และปล่อยกลับสู่สมดุล
4. ใช้ pressure หรือ suction หรือด้านบนของหลอดแคปิลลารีเพื่อเคลื่อนระบบจากสมดุลทั้งสองทิศทาง ควรเพิ่มและลดความดันของของเหลวในแคปิลลารีหลาย ๆ ครั้ง ดูดหรือดันก่อนการอ่านครั้งแรก เพื่อให้แน่ใจว่ามีการเคลื่อนที่ผนังของหลอดแคปิลลารี อย่าปล่อยให้มีฟองแก๊สเกิดขึ้นในหลอดแคปิลลารี จะทำให้เกิดความผิดพลาดในการอ่านค่าผลลัพธ์ สำหรับการจับแต่ละครั้งจะเป็นค่าเฉลี่ยของการประเมินอย่างน้อย 4 ครั้งสำหรับตัวอย่างแต่ละอุณหภูมิ 5. เตรียมสารละลาย 250 ml ของ 0.8 โมลาร์เอ็นบิวทานอล โดยปิเปตเอ็นบิวทานอล 18.57 ml ใส่ในขวดวัดปริมาตร 250 ml ปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นให้ได้ 250 ml เขย่า เท 0.80 โมลาร์บิวทานอล 10 ml ลงในบีกเกอร์ วัดความสูงของสารละลายจากระดับน้ำจนถึงท้องน้ำหลอดแคปิลลารี และบันทึกอุณหภูมิ
เอ็นบิวทานอลให้ได้ 0.60 0.45 0.34 0.25 0.19 0.14 และ 0.11 โมลาร์ จากนั้นวัดความสูงของสารละลายในหลอดแคปิลลารีเช่นเดียวกับความเข้มข้น 0.8 โมลาร์ จากนั้นบันทึกผล วัดความสูงของสารละลายในหลอดแคปิลลารีที่อยู่ในน้ำอุณหภูมิต่างๆ ได้แก่ อุณหภูมิห้อง น้ำอุ่น น้ำเย็น และบันทึกความสูงที่วัดได้ และบันทึกอุณหภูมิ ตารางบันทึกผลการทดลอง ตารางที่ 1 ตารางบันทึกความสูงของสารละลายที่อุณหภูมิใดๆ